ค่ะหลายๆคนจะมีความเข้าใจว่าปาล์มไม่ต้องวางระบบน้ำ
อือหือ
ส่วนน้อยมากที่วางระบบน้ำ
อ่าก็เลยรู้ความต้องการความต้องการน้ำของต้นปาล์มเนี่ยสูงมากๆผมบอกเลย
วิธีการเลือกท่อเมนแล้วก็ท่อย่อยเนี่ยเราเลือกยังไง
สูง หัวสปริงเกอร์ที่เราจะใช้เนี่ยจ่ายน้ำได้กี่ลิตรหนึ่งร้อยลิตรหนึ่งร้อยหัวเราใช้น้ำแค่หมื่นเดียวท่อที่ตอบโจทย์ก็คือนิ้วครึ่งไปหาในแถว ในแถวมีกี่ในแถวมีกี่หัวในแถวมีสิบหัว ในแถวมีสิบหัวต้องการอัตราการไหลแค่พันเดียวต้องการแค่สิบหัวสิบหัวพันหนึ่งเราก็จะไปใช้นิ้วหนึ่งหรือหกหุ่นก็ได้ให้
อืม
flow rate มันสูงสูงขึ้นต้นเนี่ยสี่หุ่นตายตัวอยู่แล้วเพราะว่าแค่ร้อยเดียวนี้พอเราได้ท่อ
อ่า
main มาแล้วปุ๊บเข้าแถว
อ่าคลิปนี้เป็นการวางระบบน้ำสวนปาล์มค่ะหลายๆคนจะมีความเข้าใจว่าปาล์มไม่ต้องวางระบบน้ำ
อือหือ
ส่วนน้อยมากที่วางระบบน้ำ
ปาล์มเนี่ยต้องการน้ำเยอะมากๆผมจะบอกให้
อืม
ผมรู้ได้ไงผมก็มีและมีตัววัดด้วย
อ่า
อ่าก็เลยรู้ความต้องการความต้องการน้ำของต้นปาล์มเนี่ยสูงมากๆผมบอกเลย
อ่าความ
สูงกว่าทุเรียนเป็นสองสามเท่าอ่ะ
เออเราเคยทำคลิปวัดไปแล้วเนาะ
ใช่เคยทำคลิปวัดไปแล้ว
แล้วก็เอ่อคนคนที่เป็นเจ้าของแมคโครเขามาขุดให้เนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้ทางฝั่งสุราษฎร์กระบี่ ก็จะเริ่มมีการวางระบบน้ำสวนปาล์มกันเยอะมากๆอ่าแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆเขาก็วางเป็นปกติ
ใช่ สุราษฎร์กระบี่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ อืม
อ่าอันนั้นคือความคิดเห็นจากเจ้าของแมคโครนะคะบอกว่าจริงๆก็วางเป็นปกติเพราะที่สวนพ่อเขาเนี่ยก็วางระบบน้ำตั้งแต่แรกปลูกปาล์มเหมือนกัน
อือฮึ ใช่ใช่เขาไป
และไม่เคยมีคำว่าปาล์มขาดคอเลย
ใช่ใช่เขาไปเจองานเยอะคนพวกเนี้ยครับเขาจะรู้เลยเขาจะรู้เลยว่าอะไรยังไงเขาไปเจองานมาหมดแล้วหน้างานเนี่ยเขาไปเจอหลายรูปแบบครับเพราะฉะนั้นเขาจะบอกเราได้ว่าระบบน้ำของปาล์มเนี่ยมันสำคัญมากขนาดไหน
อ่า อ่ะทีนี้ป้าบอกหน่อยค่ะว่าวิธีการเลือกท่อเมนแล้วก็ท่อย่อยเนี่ยเราเลือกยังไงแต่บอกก่อนว่าแต่ละแปลงไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเอาผมคำนวณที่ราบแล้วกันเพราะว่ามัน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 ง่ายนะ
อ่ะ อ่า
ที่ราบเนี่ยคือเอาค่า H ศูนย์เลยนะ ค่า H ค่าความชันอ่ะค่าค่าความชันของพื้นที่เนี่ยเอาศูนย์เลย
ค่า H คืออะไรคะค่าความ อืม
เอาศูนย์เลยคือค่าค่าเป็นปกติคือที่เรียบเสมอเลยนะ โอเคสมมติเราต้องการหัวสปริงเกอร์ร้อยหัว อันดับอันดับแรกเลยผมจะบอกก่อนเลยว่าเราต้องรู้ก่อนว่า หัวสปริงเกอร์ที่เราจะใช้เนี่ยจ่ายน้ำได้กี่ลิตร
อืม
อ่าจ่ายน้ำได้กี่ลิตรผมก็เอาร้อยเดียวเพราะมันคำนวณง่าย หนึ่งร้อยลิตรหนึ่งร้อยหัวเราใช้น้ำแค่หมื่นเดียว ใช่ไหมครับ คำนวณจากหัวสปริงเกอร์มาหาท่อ อ่า หัวสปริงเกอร์หนึ่งร้อยลิตรเราต้องการท่อที่ทำน้ำได้หมื่นเดียวท่อที่ตอบโจทย์ก็คือนิ้วครึ่ง นะ นิ้วครึ่งหรือสองนิ้วถ้าให้ flow rate สูงๆอัตราการไหลสูงๆก็
อืม
up ขึ้นมาเป็นสองนิ้วสองนิ้วนี่ทำได้หมื่นแปดแต่เราใช้แค่หมื่นเดียวคุณคิดดูเหลือไหม
อืมเหลือ
เหลืออ่าน้ำจะไปคล่องเลยแล้วปั๊มก็จะทำงานไม่หนัก อ่าเสร็จปุ๊บทีนี้ ก็ไปหาท่อย่อย ได้ท่อเมนแล้วท่อเมนสองนิ้วใช่ไหม
อืม
ต้องการอัตราไหลหมื่นหนึ่งท่อเมนสองนิ้วไปหาในแถว ในแถวมีกี่ในแถวมีกี่หัวในแถวมีสิบหัว ในแถวมีสิบหัวต้องการอัตราการไหลแค่พันเดียวสิบหัวท่ออะไรตอบโจทย์ท่อสี่หุ่นก็พอแล้ว
อืม อืม
เพราะสี่หุ่นทำน้ำได้พันกว่า
อืม
อ่ะพันหนึ่งพันหนึ่งพอดีพันหนึ่งพอดีก็ใช้ท่อสี่หุ่น ใช่ครับใช้ท่อสี่หุ่นขึ้นต้นเลย นี่ครับแค่นี้เองง่ายๆเลย อัตราการคำนวณก็จะประมาณนี้เลยอ่าท่อเมนสองนิ้วใช่ไหมครับเอาเข้าท่อย่อยท่อย่อยก็ต้องการแค่ ต้องการแค่สิบหัวสิบหัวพันหนึ่งเราก็จะไปใช้นิ้วหนึ่งหรือหกหุ่นก็ได้ให้ flow rate มันสูงสูง ใช่ไหมแต่ขึ้นต้นเนี่ยสี่หุ่นตายตัวอยู่แล้วเพราะว่าแค่ร้อยเดียว
อ่า อ่า
ร้อยเดียวอัตราการไหลพันหนึ่งยังไงก็สี่หุ่นพออยู่แล้วครับไม่ต้องไม่ต้องไปเปลืองอ่า
อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเราปลูก ปลูกพืชสามร้อยต้น
อ่าฮะ
สมมุติว่าปลูกพืชสามร้อยต้นค่ะ
ครับปลูกพืชสามร้อยต้น
เอ่อแล้วก็ต้องใช้สปริงเกอร์
หกร้อยหัว
ต้นละ อ่าสองหัวก็คือหกร้อยหัว
ต้นละสองหัว หกร้อยหัวอ่า
เราต้องใช้ท่อเมนกี่นิ้วคะ
อ่าหกร้อยหัวหกร้อยหัวหัวละร้อยลิตรก็เท่ากับหกหมื่น
อืม
หกหมื่นลิตรถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
หกหมื่นลิตรอ่าหกหมื่นลิตรเรารู้แล้วว่าจำนวนน้ำที่เราต้องการคือหกหมื่นลิตรเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มาหาท่อเมน
อ่า
ท่อเมนที่ทำน้ำได้หกหมื่นลิตรคือท่อขนาดไหน สี่นิ้ว
อ่า
อ่าอัตราการไหลสูงสุดของท่อสี่นิ้วก็คือหกหมื่นลิตร
อ่า
อ่านั่นแหละครับทีนี้พอเราได้ท่อเมนมาแล้วปุ๊บเข้าแถว ในแถว
แถวก็คือเหมือนกับนี่แถวย่อยอย่างนี้ที่เราทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าแถวย่อย ท่อเมนคือแล้วแต่คุณจะดีไซน์แล้วแต่เราจะดีไซน์ว่าจะให้อยู่ตรงไหน
อ่า ตรงกลางสวนก็ได้ข้างสวนก็ได้ไม่ตายตัวอ่า
ไม่มีตายตัว ไม่มีตายตัวไม่มีตายตัวอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่หน้างาน
อ่า
อ่าเสร็จปุ๊บท่อย่อยเนี่ยท่อย่อยที่ผ่านจากเมนเข้ามาเนี่ยครับเมนย่อยอ่ะ เราก็ดูเลยว่าในแถวเนี่ยมีต้น
อืม
อ่ะสมมุติในแถวมีร้อยหนึ่ง
อืม
ในแถวมีร้อยหนึ่งต้นละสองหัวสองหมื่นลิตร
แถวแถวนี้ใช่ไหมคะย่อย
อ่า อ่าในแถวมีร้อยหนึ่งต้นละสองหัวเท่ากับสองหมื่นลิตรท่ออะไรที่ทำน้ำได้สองหมื่นลิตร ใช้ท่อสองนิ้วครับ
อืมเอาสองนิ้ว
ท่อสองนิ้วทำอัตราการไหลได้สูงสุดหมื่นแปดแต่เราไม่ต้องไป fix ขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องไป fix ขนาดนั้นถ้าเกิดเกินจากสองนิ้วก็คือสามนิ้วซึ่งมันสิ้นเปลือง
อืม
ในกรณีนี้เราอนุโลมให้
อ่า อ่า
เป็นท่อสองนิ้วได้สองนิ้วก็อัตราการไหลหนึ่งหมื่นแปดก็ก็ก็พอดี
อืม
อ่าเสร็จปุ๊บพอได้น้ำในท่อย่อยแล้วใช่ไหมครับต้องการน้ำหมื่นแปดต้องการน้ำสองหมื่นเราก็ใช้ท่อเป็นสองเอ่อท่อย่อยสองนิ้ว
อืม
เสร็จปุ๊บทีนี้พอขึ้นหัวขึ้นต้นเนี่ย ต้นละแค่สองหัว
อืม
ต้องการอัตราการไหลแค่สองร้อยลิตร นะแต่ท่อสี่หุ่นทำได้หนึ่งพัน ท่อที่ตอบโจทย์ก็คือ
สี่หุ่น
ถูกต้องนั่นแหละครับเนี่ยคือวิธีการคำนวณง่ายๆคร่าวๆนะ
อ่า
อ่านั่นแหละครับทีนี้เราส่งน้ำอ่ะทั้งแถวเลยให้ได้หกหมื่นลิตร ส่งน้ำเข้าแถวเนี่ยทั้งแถวเลยให้ได้สองหมื่นลิตร
อืม
ขึ้นต้นให้ได้ตามที่หัวสปริงเกอร์ต้องการแค่นี้ครับระบบน้ำของคุณก็จะ
อ่า
perfect เลย